10 พิกัดเที่ยวเวียดนามใต้ ดาลัดมุยเน่โฮจิมินห์ญาจาง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยว สวัสดีค่ะ 10 พิกัดนะคะ พิกัดที่ 1 ค่ะ สวนดอกไม้ไฮเดรนเยีย 2 วัดตักล้ำนะคะ 3 เครซี่เฮ้าส์ 4 สวนดอกไม้เมืองหนาว 5 ทะเลทรายขาว 6 ทะเลทรายแดง 7 ลำธารนางฟ้า 8 The Cafe Apartment 9 โบสถ์นอร์เทรดาม 10 เมืองญาจางนะคะ เดี๋ยววันนี้ติดตามแม่อังนะ เดี๋ยวแม่อังจะเล่าให้ฟังเนาะแต่ละจุดมีจุดไฮไลท์มีจุดอะไรสำคัญสำคัญแล้วแม่อังเชื่อว่านะ อาจจะเป็นจุดพิกัดแรกที่อยากให้ทุกคนนะ ที่อยากให้ทุกคนและทุกคนอยากจะไปเที่ยว เวียดนามใต้นะคะ เวียดนามใต้นะ เวียดนามใต้นะตามแม่อังมานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่อังไกด์ไลน์สายเที่ยวแม่อังแม่อังแม่อังมีทัวร์ไม่มีแน่นอนค่ะทุกคนจ๋าในโซนของเวียดนามใต้นะ ในโซนของเวียดนามใต้นะคะ ตัวนี้ค่ะ ดาลัด มุยเน่โฮจิมินห์นะคะดาลัดมุยเน่โฮจิมินห์ราคาเริ่มต้นที่ 13999 13999 ดาลัดมุยเน่โฮจิมินห์นะโปรแกรมที่ 2 นะคะ ดาลัดโฮจิมินห์มุยเน่นะคะ สลับกันไปสลับกันมาอยู่นี่เนาะ <laughs> แต่จะได้เที่ยวทุกที่นะคะ ทุกไฮไลท์สำคัญเนาะ